การนำยาสมุนไพร นะครับ แล้วก็มีกำลังจะดำเนินการปลดกัญชาอย่างแท้จริงนะครับ ผลการประชุมก็เตรียมหน้านะครับ ในช่วงนี้นะครับพี่น้องอสมที่มาแล้วก็คำแนะนำว่า ใครบ้างนะครับที่เข้ารับบริการได้
ก็เป็นบุคลากรน้องๆนักศึกษา จากได้รับทราบนะครับหลังจากนั้นนะครับใครมีอาการไม่สบายนะครับ ก็ สามารถใช้บริการหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้เลยนะครับ สิ่งที่ ขาดหายไม่ได้นะครับแล้วก็ ก็ครับที่ ให้ความอนุเคราะห์ว่าเอื้ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้สถานที่แห่งนี้นะครับท่านนายกเทศ นิดนะครับแล้วก็ทีมงานของเทศบาล
ประกบกัน
มีอะไร เราจะเปิด
หัวอะไรเนี่ย
หัวไพรหรือเปล่า
หัวอะไรคะเนี่ยไพรเหรอ
ใช่ครับ
ไพรนะ
ไพร
เอานี่ไม่ไพรเหรอคะ
ว่าเข้าไปในกลุ่มเสี่ยงโควิดเราเสี่ยงเราก็กินเลยสามวันห้าวันนะคะกินได้ไม่อันตรายนะคะ
ต้องต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงใหญ่แล้วเนี่ย
ครับท่าน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและ การแพทย์ทางเลือก ท่านคุณหมอยงยศนะครับหรือที่ หลายท่านรู้จักคุ้นเคยกันดีนะท่านเคยอยู่ที่นี่มานาน วันนี้ผมเลยมาช้ากว่าท่านเพราะว่าท่านช่ำชองเส้นทางมากกว่าผมนะฮะ ในนามของ จังหวัด ชุมพรนะฮะก็ขอ แสดงความยินดีอย่างยิ่งนะที่ท่านได้ให้เกียรติจังหวัดชุมพรมาร่วมงานในวันนี้นะครับในฐานะ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับจริงๆผมก็คงไม่มีความรู้อะไรมากไปกว่า ท่านอธิบดีนะเพราะว่าท่านอยู่มาก่อน รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวสาธารณสุขในวัน ก็คือ ยกตัวอย่างในอดีตเราก็มีภัยคุกคามทั้งทางธรรมชาติ ก็คือภัยธรรมชาติที่เมืองดานังเป็นเมืองที่อยู่ตรงกลาง ของ ประเทศเวียดนามการดำเนินกิจกรรมนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกประการ ในสุดท้ายก็ขอให้
สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ผมในฐานะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะครับขอบคุณกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ที่ได้เลือกจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดแรกภาคใต้ ในโครงการออกหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ให้ความรู้พร้อมแจกยาสมุนไพรให้กับประชาชนที่มีอาการหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภาวะลองโควิดโควิด สิบเก้า นะครับจากโครงการประมาณสามร้อยคน โดยภายในงานประกอบ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับ ท่านนายกเทศมนตรี เมืองชุมพรนะครับ คุณหมอมนูคุณหมอนราพงศ์ คุณหมออนุคุณหมอปัดหมอป้องเทียนนะครับ และ พวกเราที่มาจากส่วนกลางนะครับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดชุมพรครับ วันนี้ พวกเราชาวกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเดินทางมา จังหวัดชุมพร ด้วยวัตถุประสงค์ รวมแล้วก็คือเรื่องเดียวครับก็คือว่าการนำศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยที่พิสูจน์แล้ว ที่ได้ดำเนินการแล้วแล้วก็ได้มีการทดลอง รักษาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วว่า ผู้ป่วยที่ หลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยคนก็จะมีประมาณสามสิบคนนะครับที่จะมีอาการหลงเหลือจากการเจ็บป่วยนะครับเช่นกินไม่ได้นอนไม่หลับ หายใจไม่สะดวก มีความรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับแล้วก็บางคนก็ อยู่เป็นปีบางคนก็อยู่หลายๆเดือนนะครับ ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนั้นจะทำให้ผู้ป่วยเองฟื้นฟูสภาพร่างกาย ได้ไวแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ผมคิดว่าการมาเยี่ยมเยียน พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเชิญแพทย์แผนไทยของจังหวัดชุมพร
ขอครับหนึ่งสองสาม อ้วกมาแล้ว